โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้อยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับขออัดในมือถือหน่อยละกันตึงๆนะครับผม นะครับมาคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับเผ่า V4 ฟรีๆนะครับย้ำว่าได้ฟรีๆจากเว็บ RedSgop นั่นเองนะครับเราก็จะมาแจกโค้ดเครดิตฟรีๆกันด้วยนะครับย้ำว่าโค้ดเครดิตฟรีๆใครอยากได้โค้ดเครดิตฟรีๆนะพี่นะครับใครอยากได้โค้ดเครดิตฟรีๆอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับได้ฟรีกันเกือบทุกคนพี่นะครับเขาก็จะสุ่มแจกโค้ดในหน้าเพจเนี่ยจะทำยังไงนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับมาแล้วก็ใครที่มีสูตรนะครับสุ่มผลปีศาจนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยละกันนะพี่จะเอามาทำคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิป short คลิปสั้นนะครับหรือว่าจะเป็น คลิปหลักคลิปแบบนี้นะคลิปเต็มแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวขอกดสุ่มไปเลยนะครับผมดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้ผลอะไรนะครับกดสุ่มผลปีศาจปุ๊บนะครับแล้วก็กดซื้อมา เมื่อวานพี่จะบอกว่าเมื่อวานพี่ได้ผลอะไรนะพี่ได้ผลมังกรเว้ยโคตรตึงอ่ะขอผลเสือจะได้ผลมังกรโคตรตึงอ่ะมาวันนี้ได้ผลอะไรเอ้ยปุ๊บ โอ้โหโคตรเกลือโคตรกำ สภาพ อันนี้สูตรพี่เองนะครับผมอันนี้สูตรพี่เองนะใครที่มีสูตรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยละกันนะครับเดี๋ยวขอแอคหน่อยละกันว่าพี่มีไอเทมอะไรกันบ้างนะในตัวเนาะนี่โคตรตึงเว้ยโคตรตึงโคตรตึงผลแดงตึงๆไหนวะเฮ้ยนี่ไงผลเสือผลมังกรนะครับบิ๊กมัมคอนโทนเวนอมนะครับผลชาโดนะครับโมกิกาวิตี้โอ้โหเย็ดเค จะแอคไปไหนวะเนี่ยดูผลโคตรตึงนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็จะมีดาบรหัสพี่นะจะมีดาบพวกนี้ดาบคู่โอเด้งนะมาตาลีตันนะมาตาลี600ตึงๆนะครับผมแล้วก็จะมีโยรุมาตาลี600ตึงๆครับมีเคียวมาตาลี600มี3ดาบโซโลมาตาลี600ตึงๆครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรหัสพี่นะนี่เป็นไงล่ะมีผลพระตื่นด้วยมีหมัดก็อตฮิวแมนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับพาไปรับ ยังไง ไปรับทางด้านคูปองโค้ดนะครับเครดิตฟรีๆนะครับใครที่ต้องการโค้ดเครดิตฟรีๆอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เข้ามาในส่วนเว็บ RedSgop เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือจะอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับ ตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นโค้ดเครดิตฟรีๆอยู่ด้านล่างเลยนะครับอันนี้ทางแอดมินเพจเขาแจกฟรีๆเลยนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับส่วนวิธีการสุ่มง่ายๆครับนะครับให้เรากดสั่งซื้อไปเลยในราคา0 point ก็คือกดได้ฟรีนะครับแนะนำให้กดทีเดียวพอนะไม่ต้องไปกดเยอะนะเพราะว่าเราต้องไปลุ้นอยู่หน้าเพจเหมือนเดิมนะครับเรากดไปอันเดียวพอไม่ต้องไป กดเอาเยอะนะครับกดไปอันเดียวพอนะครับเรากดเข้าไปเลยปุ๊บกดซื้อนะครับมันจะมีตรงประวัติแบบนี้นะครับเราก็ตามไปที่แฟนเพจเขาเลยนะแฟนเพจกดตรงไหนนะครับกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่าจะกดที่ติดต่อในหน้าเว็บก็ได้นะครับกดไปมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจ RedSgop นั่นเอง นะครับผมแล้วก็ไปดูว่าโพสต์แรกเขาโพสต์ว่าอะไรนะครับเขาจะแจกในคอมเมนต์นั่นเองนะครับในส่วนโพสต์แรก ในทางด้านของโค้ดฟรีๆเป็นโค้ดเครดิตนั่นเองนะครับใครที่อยากได้อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจกันด้วยส่วน ยังไงเผ่า V4 เผ่าฉลามนะครับเขาจะแจกทางด้านของ คนที่ทำตามกติกาในโพสต์ที่เขาปักหมุดหน้าเพจนะครับก็คือ ให้กดติดตามกดไลค์แฟนเพจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ที่เราแชร์ที่เรากดติดตามไว้เนี่ยนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนั้นคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นั้นนะครับแล้วก็รอแอดมินสุ่มแจกได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการกด เก็บคูปองเก็บโค้ดฟรีๆนะครับในเว็บ RedShop นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เก็บคูปองรีบไปเก็บเลยนะพี่นะรีบไปเก็บเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่มีสูตรนะครับใครที่มีสูตรนะครับสุ่มผลปีศาจเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมมาจะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ